วันนี้ครับเราจะพามาชม ความแตกต่างระหว่างผึ้งขยันกับผึ้งขี้เกียจนะครับ รังนี้เป็นผึ้งขี้เกียจนะครับ ตอนนี้เวลาโมง 40นะครับ ตอนเช้า ป่านนี้ยังไม่ออกหากินเลยครับ รังนี้ ผมเคยเก็บน้ำหวาน ล่าสุดได้ ไม่ถึงขวดM100นะครับรังนี้ ครับป่านี้ยังไม่ออกหากินสักตัวเลยนะครับ มาอีกรังหนึ่งครับอยู่ใกล้ๆกันเลยครับ ครับ ลองไปดูนะครับ ความแตกต่างครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ครับอันนี้คือผึ้งขยันนะครับ แม่บินออกหากินเยอะมาก รังนี้ล่าสุดเดือน 9ครับของปีนี้แหละ ได้น้ำหวาน3ขวดนะครับ มาลุ้นดูนะครับเดือน 5จะได้กี่ขวดนะครับ สังเกตได้นะครับแม่บินออกเต็มเลยครับ ความขยันของรังนี้ครับ แต่คงถ่ายนานไม่ได้ครับ เพราะการเข้าดูผึ้งให้เข้าข้างหลังนะครับข้างหน้า โอกาสเสี่ยงที่แม่มันจะบินตามแล้วต่อยเรามีเยอะนะครับ ส่วนคลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับขอบคุณครับ